สวัสดีครับกับผมนายเตียพงษ์ทองอ่อนครูกศนตำบลบ้านนิคมกศนอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตามนโยบายสำนักงานกศนประจำปีงบประมาณ 2565 ด้าน ทักษะ การสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ ยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่เน้นเพิ่มความรู้สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี สู่มาตรฐานของการตลาด และพัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชนสำหรับผลงานเด่น Best Practice กศนอำเภอบางขันได้คัดเลือก ผลงานกศนตำบลบ้านนิคม หลักสูตร การออกแบบบรรจุภัณฑ์อาหารจากจิ้งหรีดของกลุ่มหมู่ที่ 6ตำบลบ้านนิคมอำเภอบางขัน เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ที่แปลกใหม่สำหรับคนในชุมชน และเป็นหมู่บ้านแรก ๆ ที่ได้ดำเนินการเลี้ยงจิ้งหรีด ตั้งแต่ขั้นตอนแรก คือการนำมาเลี้ยงและขั้นตอนที่ 2 มาแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร จนหลักสูตรที่ 3 ที่ประสบความสำเร็จในการออกแบบผลิตภัณฑ์อาหารจากจิ้งหรีดของหมู่ที่ 6 กลุ่มอาชีพได้สร้างรายได้ให้กับตนเอง เพิ่มทักษะความรู้ อาชีพที่ยั่งยืนมีรายได้เสริมสำหรับครอบครัวของตนเองในลำดับต่อไปสำหรับปัจจัยแห่งความสำเร็จของการออกแบบผลิตภัณฑ์อาหารจากจิ้งหรีด โดยคุณจารุณีต้าชี หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านนิคม ความสำเร็จของด้านอาชีพ เป็นอาชีพที่หมู่บ้านเขาประกอบอาชีพแรก ๆ เมื่อผลิตและจำหน่ายจิ้งหรีดในราคาสด ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค ดังนั้นกลุ่มเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ ได้แปรรูปผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารจากจิ้งหรีด โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์หมู่บ้าน Facebook กศนตำบล และ Facebook กศนอำเภอบางขัน สูตรลับของกลุ่มในการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร คัดสรรเฉพาะวัตถุดิบที่สดใหม่เสมอ โดยเฉพาะจิ้งหรีดกรอบที่โตเต็มวัยไก่เต็มพุง
สวัสดีค่ะ ดิฉันจารุณีทาชีค่ะเป็นอทมของหมู่ที่6บ้านนิคมค่ะ ได้เข้าว่าอบรมโครงการขายค่ายออนไลน์ของกศนอำเภอบางขันค่ะ ก็ได้ทราบข้อมูลโครงการ ค้าขายออนไลน์จากที่ประชุมหมู่บ้าน ของหมู่ที่6ในเดือนกรกฎาคมค่ะ ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่โครงการนี้ได้เข้ามานะคะ ได้นำ เป็นการต่อยอดในเรื่องของการโพสต์สินค้าออนไลน์ค่ะจากที่ตัวเองโพสต์มาไม่เคยได้รับความรู้ไม่จากการขายออนไลน์ค่ะ แต่ก็จะดีใจที่กศนได้ให้ความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ค่ะก็ประโยชน์ในการอบรมนะคะก็ได้ประโยชน์มาค่ะในเรื่องของการตกแต่งภาพนะคะในเรื่องของการโพสต์ในเรื่องของ การ สร้างเพจการ ถ่ายรูปถ่ายภาพภาพนิ่งค่ะ ก็ทำให้ ดึงดูดลูกค้าในการโพสต์แต่ละครั้งของเราค่ะ จนทำให้ตอนนี้ ยอดขายจากออนไลน์อะค่ะ ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะก็ได้นำมาใช้ โพสต์ขายในเรื่องของสินค้านะตอนนี้ค่ะก็มีจิ้งหรีดนะคะจิ้งหรีดจากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะส่งอย่างเดียวนะคะจะมีแม่ค้ามาส่งอย่างเดียวแต่พอหลังจากที่เรามีความรู้ในเรื่องของออนไลน์ค่ะเราจะโพสต์ขายในออนไลน์ในเน็ตในไลน์ค่ะตอนนี้ยอดขายของเราก็เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะก็เป็นเรื่องของ เหนียวกล้วยค่ะเหนียวกล้วยเนี่ยปกติเนี่ยเราจะ เมื่อก่อนนะคะเราจะไม่มีการโพสต์ขายค่ะก็คือขายตามบ้านทำเสร็จก็คือขายเลยตามบ้าน แต่หลังจากได้รับความรู้มาแล้วค่ะเราก็ได้มาโพสต์ขายในออนไลน์ค่ะ จากยอดเมื่อก่อนเนี่ยเราได้สัก300อ้อพันเนี่ยค่ะแต่หลังจากเนี้ยหลังจากเรามีความรู้แล้วค่ะจะขายได้เป็นประมาณ500ตอนนี้ออเดอร์รับไม่ทันค่ะ